ทักทายครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีครับ ขอแนะนำ วีโก้ สิ้นสุดการรอคอยครับนี่คือวีโก้รถ 17 ปีครับขอแนะนำครับนี่ฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่านี่คือวีโก้จริงๆ เอามาแต่งหน้าทาปากแปลงโฉมหน้าโฉมท้ายล้อยางยกยางช่วงล่าง ทำหมดนะอาบน้ำทำสีใหม่รวมถึงเบาะภายในรวมถึงจอ Android ด้วยอะ มาดู นี่ครับ เพื่อนเพื่อนรออยู่ใช่ไหมว่าแปลงได้หรือไม่ได้แล้วออกมาหน้าตามจะเป็นแบบไหนเนี่ย เป็นแบบเนี้ยดู นี่ เป็นรีโวหมดนะ ชุดกันชนชุดแต่ง GR Sport นะคิ้วล้อแก้มไฟฝากระโปรงนะฮะดู นะโลโก้บันไดข้างตัวสีเห็นไหมทำหมด นะนี่มาดูนี่มาดูนี่ เบาะเห็นไหม นี่ เดี๋ยวเปิดประตูหลังให้ดูนี่ ประตูหลังอีก นี่ มีพรมให้ลูกค้าด้วยพรม เบาะนะฮะชุดแผงประตูตรงนี้นะ ขัดฟอกทำใหม่หมดเลยฮะรวมถึงพ่นสีเปียโนดำเปียโนให้ด้วยดู งานสีรื้อพ่นเก็บหมดนะฮะนี่ กระบะรีโวของแท้นี่ กระบะรีโวนะคิ้วล้อ บังเลนไฟท้ายกันชนท้าย ดูโลโก้ ไม่เนียนตรงไหนเอาปากกามาวงดูชุดท่อ โอ้โหจัดเต็มครับบอกเลยว่า ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะตายบอกเลยว่าตายฮะมีรถอยู่แล้วเอามาแต่งเอามาบิ้ว นะ ป้ายแดงเท่าไหร่อ่ะป้ายแดง1.5 ล้าน 1.6 ล้าน แต่งอย่างแบบนี้200,000 กว่า บางคนอาจจะมองว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มีรถอยู่แล้วบางคนอาจจะมองว่าไม่คุ้มหรอกครับเปลืองตังค์นะ เอาไว้เป็นทางเลือกครับนะ รถเก่าๆเนี่ยวีโก้คันไม่กี่แสนหรอกดู เอามาแต่งได้ขนาดนี้ก็นะ FC ลาวเขาเห็นคุณค่าครับเขาอาจ มันไปซื้อใหม่มันแพงอ่ะ เนี่ยจากวีโก้เนี่ย <laughs> จากวีโก้ตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม นี่ เนี่ยวีโก้ รู้อันนี้แต่อันนี้เป็น cab ไงนี่มาดูหน้าเดิมมาดูหน้าเดิมนี่หน้าเดิม นี่ มาดู นี่คือหน้าเดิมนะแต่นี่เป็นหน้าแชมป์เนาะของลูกค้าคันดำเป็นหน้าวีโก้หน้าตัวเก่านะอันนี้คือหน้าใหม่กว่าวีโก้หน่อยเป็นวีโก้แชมป์นะฮะแบบนี้ cab แบบนี้เราก็เคยแต่งแล้วนะ แต่งเป็นรุ่นแบบนั้นเลยเป็น GR Sport นะ ดูดิหรอ ดูทรงดูมุมไกลๆช้าๆ slow เป็นไง ดูมุมไกลนี่เป็นไง มางี้ย้อนแสงเปล่าวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวตัดต่อเอาวิ่งมานี่ดูมุมนี้ เป็นไงหล่อไหม โหโคตรหล่ออ่ะ โคตรหล่ออ่ะนะ เดี๋ยวเราจะสไลด์กลับหล่อๆนะครับลูกค้าอยู่เวียงจันทร์นะ เดี๋ยวไปส่งที่หนองคายนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าบอกว้าวอะฮะ นะงานเราเก็บให้หมดนะพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ชุดท่อทำใหม่ บูทลูกยางปีกนกมาดูโช้คนี่ ปีกนกเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของซันนะครับ ชุดโช้คหน้าหลังเป็น Profender นะครับปรับ strut นะครับผมเห็นไหมตัวถังพ่นสนิมให้หมดเรียบร้อยนะครับ นี่เลยฮะ บันไดข้างนะ นี่เลย ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะพูดหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปส่งรถลูกค้ากันดีกว่าพรุ่งนี้นะ ฝากไว้นะครับจากร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะครับถ้าอยากจะแต่งแบบนี้ทักมานะ เพจแท้ต้องผู้ติดตาม 300,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ลองโทรติดต่อสอบถามดูก่อนได้นะครับเผื่อเป็นเพจปลอมนะโทรหาผมก่อนได้เลยนะฝากไว้นะครับร้าน Shana E-sport ที่ชลบุรีนะฮะ แล้วก็ขอฝากวีโก้ไว้ด้วยนะแปลงโฉมเป็น GR Sport นะอ่ะฝากไว้แค่นี้แหละทักทายยามเย็นครับ